เลือดจางหมายความว่าเกิดอะไรบางอย่างทำให้เลือดจาง เช่น ไม่กินมื้อเช้า ไม่กินเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นเลือดจางดูแลตัวเองง่ายๆ คือพยายามกินเนื้อแดง เนื้อแดงที่ไม่ค่อยติดมันนะเลือกจากแหล่งที่มันสะอาดหน่อยดีหน่อยก็ได้ กินทุกวันทำให้มันสร้างเลือดได้นะครับ หรือว่าสมุนไพรบางอย่าง สามารถหากินได้ง่าย ๆ ก็อาจจะเป็นพวกตังกุยอะไรพวกนี้จริงๆตังกุยก็ต้องกินเป็นตำรับมันถึงจะได้ผลดีครับหรือว่าเป็นชุดตุ๋นอะไรเงี้ยก็กินได้ แต่ต้องกินบ่อยๆ แล้วส่วนคนที่แบบเป็นเลือดจางเนี่ยไม่ควรไปบริจาคเลือด ถ้ารู้ตัวเองเป็นนะควรเว้นจากการบริจาคแล้วดูแลร่างกายตัวเองให้ถึงให้ดีขึ้นให้เลือดมันมีปริมาณมากขึ้นแล้วค่อยบริจาคดีกว่านะครับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยคือต้องมีการเสียประจำเดือนทุกเดือนอยู่แล้ว นะครับยิ่งเราไปบริจาคเลือดนะเลือดเรายิ่งจาง ส่วนตัวยาที่แนะนำนะครับก็จะเป็นพวกสมุนไพรจีนนะครับ เช่นพวกตังกุย พวกเส็กตี่ พวกชวงเกียง หรือว่าพวกแปะเจียกอะไรพวกนี้ครับสี่ตัวนี้ก็คือเป็นตำรับหนึ่งที่สามารถสร้างเลือดได้ดีนะครับ